ผมพาไปเริ่มต้นกันที่ด้วยเรื่องสำคัญก่อนนะครับ เรื่องที่จะพลิกโฉมหน้าของประเทศไทยไป
ค่ะ
ทำให้เรื่องของต้นทุนด้านการเดินทางดีขึ้นทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้น อย่างพรบที่ต้องใช้ในการกู้เงิน 2.2 ล้านล้านบาทเอามาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของไทย ซึ่งล่าสุดนี้นะครับทางรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจคุณกิติรัตน์ ณ ระนองบอกเอาไว้ว่าจะเร่งสรุปรายละเอียดครับเพื่อที่จะเสนอต่อที่ประชุมครม.ให้ได้ภายในปลายเดือนนี้นะฮะ
ค่ะภายในปลายเดือนนี้นะคะคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจบอกถึงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะแล้วก็วงเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ย2ล้านล้านบาทเลยทีเดียวกรอบการเสนอนั้นจะเร่งให้เร็วที่สุดภายในช่วงต้นปีนี้นะคะก็คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงหลังของเดือนมกราคมไปจนถึงช้าที่สุดเนี่ยไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ 2556 นะคะหาก
ครับ
ครม.เห็นชอบก็จะเตรียมเสนอรายละเอียดของแต่ละโครงการในร่างกฎหมาย ก่อนที่จะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งนะคะโดยการ มีการผลักดันเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานวงเงินกว่า2ล้านล้านบาทในครั้งนี้นะคะเป็นเป้าหมายที่ทางรัฐบาลเองมีความพยายามที่จะสนับสนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของอาเซียนด้วยการเร่งพัฒนา ร่างกฎหมายกู้เงินเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่งจะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในครั้งใหญ่เลยเพราะว่าเม็ดเงินลงทุนที่สูงถึง2ล้านล้านบาทไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเดินทางจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของต้นทุนค่าขนส่งรวมไปถึงการที่จะผลักดันให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของอาเซียนให้ได้ซึ่งจะสร้างจุดแข็งให้กับไทยในขณะที่ถ้ามาดูทำเลกันไทยถือว่ามีทำเลที่ดีอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่ามีความแข็งแกร่งด้านโครงสร้างพื้นฐานก็จะช่วยเสริมจุดแข็งตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ
บางคนอาจจะเป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะกู้เงินมาอีกตั้ง2ล้านล้านบาทเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการจัดทำงบประมาณไหมโดยเฉพาะการจัดทำงบขาดดุลนะครับคุณกิติรัตน์ก็ยืนยันนะครับว่าการกู้เงินนี้มาเนี่ยเป็นการใช้งบประมาณนอกงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่ไปปูดเอาทำให้การขาดดุลของเราเสียรูปแบบไปเพราะยังคงยืนยันครับว่าสุดท้ายภายในระยะเวลาประมาณสัก 3-4 ปีเนี่ยทางรัฐบาลจะยังคงมีการจัดทำงบประมาณแบบสมดุลอยู่จากณปัจจุบันนี้เราขาดดุลอยู่ประมาณสัก 4% นะครับก็จะค่อยๆลดลงปีหน้าเหลือ 3% ปีถัดไปเหลือ 2% และสุดท้ายประมาณปี 59 น่าจะสมดุลได้ระหว่างงบประมาณรายรับกับรายจ่ายนะฮะ
ค่ะ